สวัสดีค่ะ ทักษะภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ หน้า 1 เรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์นะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยนะคะ หน้า 1 ค่ะ ข้อที่ 1 อ่านหนังสือเรียนแล้วตอบคำถามนะคะ หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องจากผาแต้มสู่อียิปต์นะคะ ข้อที่ 1 คำพูดที่ว่าวันนี้วันดีเป็นสีวัน ตามความเข้าใจของนักเรียนหมายถึงอะไรคะ นักเรียนว่าวันนี้วันดีหมายถึงอะไร นักเรียนสามารถตอบได้เลยนะคะ ในที่นี้คุณครูก็ขอตอบว่าเป็นวันนะคะ เป็นวันที่เป็นสิริมงคล เป็นฤกษ์ดี เหมาะที่จะทำนะคะ ในเรื่องที่ดีๆค่ะ เช่น เริ่มทำงานวันแรกนะคะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน เปิดร้านใหม่ เปิดกิจการใหม่ ซื้อรถใหม่ ซื้อบ้านใหม่ เป็นต้นนะคะ เราก็เลือกวันที่ดีๆ วันที่เป็นสิริมงคลนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ พ่อกับแม่จะพาลูกๆไปที่ไหน ไปทำอะไรบ้าง จากการที่เราอ่านแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะพา อิงกับเอื้องนะคะ ไปไหนนะคะ โดยคนที่พาไปนะคะ จะมีพ่อ มีแม่ แล้วก็อินนะคะ แล้วก็เอื้องนะคะ ไปทอดกฐินที่ไหนคะลูก จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ และพาไปเที่ยวอุทยานนะคะ ลานผาแต้ม นักเรียนเคยไปเที่ยวกันไหมคะ ผาแต้มอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้น ชมทิวทัศน์ที่มองเห็นทุ่งนา และเทือกเขาของประเทศลาวค่ะ นะคะ เมื่อมองไปก็จะเห็นแม่น้ำโขง ไปชมภาพเขียนนะคะ ไปชมภาพเขียนสี ซึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ของคนในสมัยก่อน แล้วก็วัฒนธรรมของคนสมัยก่อนค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะเชิญชวนไปนะคะ ผาแต้มสวยงามมากเลยนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าใครอยู่จังหวัดอื่น ภาคอื่นสามารถไปแวะเที่ยวชมได้นะคะ ไปดูชมตอนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ แล้วนักเรียนจะรู้สึกประทับใจนะคะ ข้อ 3 ค่ะ เพราะเหตุใดนะคะ แหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์นี้จึงเรียกว่าผาแต้ม จากการที่เราเรียนแล้วนะคะ เพราะอะไรคะลูก ค่ะ เพราะนะคะ เพราะเป็นผาที่มีภาพเขียนที่มีลักษณะเป็นภาพวาดต่อๆกันค่ะ มากกว่า 300 ภาพเลยนะคะ แล้วก็เขียนด้วยสีแดงคล้ำเหมือนกับสีน้ำหมากนะคะ คล้ายกับใครเอาสีมาแต้มค่ะ คำว่าแต้มในภาษาอีสานก็หมายถึงการระบายสีนะคะ ถ้านักเรียนไปเห็นก็จะเป็นสีเหมือนแต้มๆนะคะ สวยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงนักเรียนสามารถเซิร์ชหารูปภาพนะคะ ว่าผาแต้มเป็นที่ไหนจากอินเทอร์เน็ตก็ได้หรือดูในหนังสือนะคะ ยังไงก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้คุณครูก็ฝากกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะคะลูก เราจะได้มีการทบทวนไปด้วยกันนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณครูย้ำแล้วทุกครั้งในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ลูกขาอย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยเพื่อความเข้าใจนะคะ
หน้าที่2ค่ะ ข้อที่4 โอ้โห สวยเหลือเกิน เอื้องค่ะ ร้องอุทานด้วยความตื่นเต้น ให้นักเรียนวาดภาพความรู้สึกนึกคิดไปกับเอื้องนะคะ ภาพที่จะวาดนะคะ ก็จะเป็นภาพของเอื้องและครอบครัวนะคะ ที่ไปรอชมพระอาทิตย์ขึ้น ที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มใช่ไหมคะ และในขณะที่พระอาทิตย์สีแดง กลมโตค่อยๆโผล่พ้นสันเขาที่ทอดยาวทะมึนในม่านหมอกสีขาว และเบื้องล่างค่ะจะมองเห็นแม่น้ำโขงเป็นประกายวิบวับ เมื่อแสงนะคะกระทบกับกระแสน้ำนะคะ ก็จะพริ้วเป็นระลอก ราวกับมีมือมาพัดโบกอย่างแผ่วเบานะคะทำให้เอื้องเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะความสวยงามของธรรมชาตินั่นเองค่ะ คุณครูก็จะมีภาพให้นะคะ นักเรียนวาดตามคล้ายๆลักษณะนี้นะคะ ใครมีฝีมือทางด้านศิลปะบรรเลงเต็มที่เลยค่ะลูก ไปดูข้อต่อไปนะคะ นะคะทำไมคนสมัยโบราณจึงวาดภาพลงบนแผ่นหินนะคะ ก็เพราะว่าคนสมัยโบราณค่ะ ไม่มีกระดาษใช้เหมือนปัจจุบันนะคะ ได้วาดภาพลงบนแผ่นหินแทนตัวอักษรนั่นเองค่ะ ข้อที่6ค่ะ จากผาแต้มสู่อียิปต์ มีความเกี่ยวโยงกันอย่างไร ตอบตามความเข้าใจของนักเรียน ความเข้าใจของนักเรียนเข้าใจว่ายังไงคะ อาจตอบประมาณนี้นะคะลูก มีภาพวาดที่สื่อความหมายบอกเรื่องราวและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้นคล้ายๆกันค่ะ และ ทั้งผาแต้มและอียิปต์นะคะ ใช้การวาดภาพตามผนัง หรือแผ่นหินแทนการเขียนตัวอักษรนั่นเองค่ะ
หน้า 3นะคะ ข้อ2ค่ะ บอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำ 1. นำตัวเลขไทยนะคะ เติมลงในช่องว่าง และเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านค่ะ ตัวเลขไทยก็จะมีเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ยกตัวอย่างแรกนะคะคำว่าสัป ตะนะคะ สัปตะ อ่านว่าสัปตะ ก็คือตัวเลขหมายเลข 7 นะคะ ในที่นี้ก็ให้นักเรียนนำตัวเลขไทยด้านบนนะคะ มาเติมแล้วก็เขียนคำอ่านนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ข้อถัดไปค่ะคำว่าอัดนะคะ อัดนี้นักเรียนลองตอบพร้อมกันสิคะ กับคุณครูว่าอัดนี้ต้องเป็นตัวเลขอะไรคะลูก อัดคือหมายเลข 8 ค่ะ อัดนะคะ คำที่ถูกต้องต้องเขียนคำว่าอัด ออ่างไม่หาอากาศถอฐานนะคะ เขียนคำให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วก็อ่านว่าอัดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ จัตวา จัตวา หมายถึงเลขอะไรคะ จัตวาก็คือหมายเลข 4 ค่ะ จัตวา หมายเลข 4 เขียนคำนะคะ เขียนคำว่าจัตวาค่ะ อ่านว่าจัตวานะคะ ข้อต่อไปค่ะ เบญจะนะคะคำอ่านว่าเบญจะก็คือตัวเลข 5 ค่ะ เบญจะหมายถึงเลข 5 นะคะ คำให้นักเรียนเขียนคำก็เขียนคำว่าเบญจะค่ะ อ่านว่าเบญจะนะคะ ต่อไปค่ะ นบ นบหมายถึงหมายเลข 9 นะคะ นบ เวลาเขียนคำก็เป็นนอหนูพอพานค่ะ อ่านว่านบนะคะคำอ่านคือนบค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้าย นะคะ ข้อนี้ น่าจะเป็นเลขอะไรคะ เลข 6 ค่ะ อ่านว่า คำก็คือฉอฉิงนะคะ อ่านว่าฉอ ช่อ ฉะ นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือตัวเลขนะคะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ เขียนคำให้ตรงกับภาพ นักเรียนมาดูภาพกันก่อนนะคะ มีคำให้ก็คือด้วง ปลาบึก กุจี สคารับ นะคะ รู้จักสัตว์ตัวไหนบ้างไหมคะ นะคะ เราจะมาเติมเลย ตัวแรกนะคะ นักเรียนดูตัวแรกน่าจะเป็นอะไร ตัวที่2 ตัวที่3 และตัวที่4 นักเรียนรู้จักสัตว์ประเภทไหนชนิดไหนบ้างไหมคะ จะได้เติมก่อนเลย นะคะ งั้นมาดูตัวแรกนะคะ ตัวแรกนะคะ เคยเห็นไหมคะลูก ตัวแรกตอบว่าสคาลับนะคะ ตัวนี้ก็คือสัตว์ที่อยู่ในตำนานที่เราดูหนังอียิปต์ใช่ไหมคะ มัมมี่อะค่ะ เป็นสัตว์ในเขาเรียกว่าสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ในเรื่อง The Mummy นะคะ นักเรียนจะเห็นสัตว์ตัวนี้นะคะ สคารับนะคะ ตัวที่สองค่ะ สัตว์ตัวนี้มีชื่อว่า กุจจี ถ้าภาษาหนูจะอ่านว่ากุจ จีจีนะ แต่ภาษาครูแถวบ้านครูจะเรียกว่าแมงกุจจีนะคะ <laughs> ตกอีสานเลยค่ะ แมงกุจจีนะคะ จะพบเห็นในอุจจาระวัวอุจจาระควายนะคะ แมงนี้ค่ะกุจจีนะคะ ต่อไปค่ะ มีตัวเดียวก็คือปลาบึกนะคะ ปลาบึกก็คือปลาน้ำจืดนะคะ ที่มี ค่อนข้างขนาดตัวใหญ่นะคะ ปลาน้ำจืด ที่มีขนาดสายพันธุ์ตัวใหญ่ชนิดหนึ่ง ตัวสุดท้ายก็คืออะไรคะลูก เคยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะด้วงนะคะ ตัวนี้ก็คือตัวด้วง นะคะ สี่ข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้า4ค่ะ ข้อที่3 แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้นะคะ คำแรกค่ะ โกด นะคะ โกดในที่นี้นะคะ คุณครูแต่งประโยคว่า โกดนะคะ ก็คือเป็นมาตราการนับเลขของคนไทยสมัยโบราณ หมายถึงจำนวน 10 ล้านค่ะ และที่นี้ตามใจนักเรียนนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะแต่งได้เลยนะคะ คำต่อไปค่ะ โบราณ โดยแต่งประโยคว่าอะไรดีนะ โบราณ คุณครูขอแต่งประโยคว่า ฉันชอบสะสมของโบราณ หรือหนูจะแต่งว่าฉันชอบสะสม เหรียญโบราณ หรือธนบัตรโบราณอะไรของโบราณนี้ก็ได้นะคะ ข้อที่3ค่ะ ทิวทัศน์นะคะ แต่งประโยคก็คือ ฉันชอบถ่ายรูปทิวทัศน์บนจุดชมวิวที่ผาแต้มนะคะ นักเรียนชอบ ทิวทัศน์เกี่ยวกับธรรมชาติหรืออะไรต่างๆ สามารถแต่งประโยชน์ได้เลยนะคะ คำต่อไปค่ะ อุทยานนะคะ อุทยานสามารถแต่งประโยคได้ว่า อุทยานนะคะ เราไปเที่ยวมาแล้วนะคะ คุณพ่อพาฉันไปเที่ยวอุทยานลานผาแต้ม นะคะ เหมือนกับในเรื่องเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คำต่อไปค่ะ ประวัติศาสตร์นะคะ ประวัติศาสตร์โดยแต่งประโยคเป็น นั้นก็แต่งว่าฉันชอบเรียนวิชาประวัติศาสตร์มากค่ะ นะคะ คำต่อไปค่ะทอดกฐิน นะคะจากการที่นักเรียนอ่านในเรื่องนี้แล้วนะคะทอดกฐินไม่ใช่เหมือนปลาเอาไปทอดนะคะ ทอดกฐินก็คือการที่เราไปทำบุญนะคะทำบุญทอดกฐิน แต่งประโยคว่าฉันได้ไปทอดกฐินกับครอบครัวที่ต่างจังหวัดค่ะ คำต่อไปนะคะภูมิปัญญาในที่นี้แล้วแต่เราจะแต่งเลยนะคุณครูขอแต่งว่าภูมิปัญญาฉันชอบภูมิปัญญาชาวบ้านที่นำสมุนไพรมารักษาโรคค่ะ ในที่นี้นะคะภูมิปัญญาชาวบ้านไม่จำเป็นแค่สมุนไพรนะคะเอามา ภูมิปัญญาเอามาจักสานนะคะหรือมาทอผ้าไหมหรือว่าจะมาเป็น ต่างๆที่เอาไว้บีบนวด ตอกเส้นอะไรต่างๆก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนจะแต่งเลยนะคะ นั้นเรียบร้อยแล้วนะคะข้อ3ค่ะต่อไปมาดูข้อ4กันค่ะข้อ4นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่องพร้อมกับตั้งชื่อเรื่องนะคะ ให้เรียบร้อยคำแรกค่ะอ่านว่าปาปิรุษนะคะปาปิรุษมหัศจรรย์สคารับ อียิปต์พีระมิด จากการที่เราได้อ่านเรื่องนี้แล้วนะคะสคารับก็เป็นแมงชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เอาคำที่กำหนดให้5คำนี้นะคะมาแต่งเป็นเรื่องราวนะคะในที่นี้นักเรียนก็สามารถดูประกอบจากหนังสือแต่งตามจินตนาการของนักเรียนได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมตั้งชื่อเรื่องด้วยเอ๊ะ นั้นคุณครูเกริ่นเป็น guideline หน่อยก็ดีเนาะ ดีไหมคะหรือว่าจะแต่งกันเอง นั้นคุณครูเกริ่นเป็น guideline สักนิดสักหน่อยนะคะนักเรียนสามารถแต่งตามจินตนาการของหนูได้เลยนะคะลูก นั้นคุณครูให้ชื่อเรื่องว่า ตั้งชื่อเรื่องว่าดินแดนมหัศจรรย์ณอียิปต์ค่ะ มาดูนะคะ ก็คือ ประเทศอียิปต์เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่น่าประทับใจมากที่สุด อีกสถานที่หนึ่งนะคะเพราะมีพีระมิดนักเรียนรู้จักพีระมิดไหมคะ เคยรู้จักเคยได้ยินแล้วใช่ไหมคะในบทนี้ก็จะรู้จักรูปของพีระมิดแล้วนะคะซึ่งโบราณคดีค่ะจัดให้เป็น1ใน7นะคะ พีระมิดนี้จัดเป็น1ใน7นะคะของสิ่งมหัศจรรย์ของโลกค่ะในยุคโบราณนะคะโดยพีระมิดก่อสร้างมาเพื่ออะไรคะนักเรียนทราบไหมคะ พีระมิดนะคะก่อสร้างมาเพื่อเก็บศพของฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์โบราณนะคะก็คือพระมหากษัตริย์ของเขานะคะเมื่อเสียชีวิตแล้วก็จะไปเก็บในที่ที่นักเรียนเห็นเนี่ยค่ะที่เรียกว่าพีระมิดนะคะ นำศพของพระมหากษัตริย์ไปเก็บไว้ที่นั่นนะคะ ภายในนะคะก็จะมีการ ภายด้านในจะมีการวาดภาพตามฝาผนัง ตามเสา ตามต้นเสา ตามที่ต่างๆนะคะ หรือ วาดใส่ในกระดาษ ปาปิรุสนะคะ ที่เกี่ยวกับสัตว์และของใช้ต่างๆนะคะ ถ้าเข้าไปดูภายในนะคะ ก็จะมีการวาดภาพนะคะ เกี่ยวกับสัตว์ และของใช้ต่างๆ ส่วนสัตว์ที่วาดนะคะ ก็มีสัตว์หลายประเภท แต่มีสัตว์ตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าสคาลับ สัตว์ตัวนี้ก็คือได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นอะไรคะ ให้เป็นตัวแทนแห่งเทพนะคะ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวอียิปต์ค่ะ
หน้าที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 3 ฝึกการใช้ภาษา ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และใส่เครื่องหมายกากบาท หรือเครื่องหมายผิดเนี่ยนะคะ หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้อง ข้อที่ 1 ค่ะ พยางค์ทุกพยางค์ต้องมีความหมาย ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ผิดค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าพยางค์มีความหมายจะเรียกว่าคำ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ถูกค่ะ คำบางคำอาจมีเพียงพยางค์เดียว ถูกต้องนะคะ คำบางคำอาจมีหลายพยางค์ ก็ถูกต้องอีกค่ะ สุดท้ายค่ะ คำประกอบด้วยเสียงและความหมาย ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เลือกคำที่มีจำนวนพยางค์เท่ากับคำที่กำหนดให้ แล้วนำไปเขียนในช่องว่าง อันดับแรกครูจะพาอ่านก่อนนะคะ คำว่าลิขสิทธิ์ ปาปิรุส อบายมุข สุนทรียภาพ พีระมิด ถล่ม สมบัติพัสถาน โศกนาฏกรรม ซากปรักหักพัง ภูมิใจ คณะกรรมการ สูจิบัตร วัฒนธรรม เหตุการณ์ และคำว่าสามารถค่ะ จากโจทย์นะคะ เลือกคำที่มีจำนวนพยางค์เท่ากับคำที่กำหนดให้ใช่ไหมคะ คำแรกคือคำว่าจรวด จรวดมีกี่พยางค์คะ มี2พยางค์ค่ะ คำไหนบ้างที่มี2พยางค์เหมือนคำว่าจรวด เอาอย่างนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ คำแรกคำว่าจรวดใช่ไหมคะ มี2พยางค์ คำต่อไปค่ะ ภูมิภาค มี3พยางค์ ประวัติศาสตร์ 4พยางค์ และสุดท้ายค่ะ คำว่าโบราณสถานมี5พยางค์ค่ะ คุณครูจะอ่านตั้งแต่คำแรกแล้วนำมาเติมเลยนะคะ อันนี้มี 2พยางค์ขออภัยค่ะอันนี้มี2พยางค์3พยางค์4พยางค์และ5พยางค์นะคะคำที่1คำว่าลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์มีกี่พยางค์คะ ลิขสิทธิ์3พยางค์นะคะเติมเลยค่ะ ต่อไปค่ะปาปิรูส ปาปิรูสมี3พยางค์ค่ะนำมาเขียนในช่องที่เป็นคำว่าภูมิภาคนะคะ ต่อไป อบายมุขอบายมุขมี4พยางค์ค่ะมาเขียนช่องนี้นะคะ ทำไปทีละข้อด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าสุนทรียภาพมี5พยางค์นะคะ คำว่าพีระมิดพีระมิด3พยางค์ค่ะ คำว่าถล่มถล่ม2พยางค์นะคะใส่บรรทัดแรกเลยค่ะ สมบัติพัสถาน สมบัติพัสถานมี5พยางค์ค่ะ สมบัติ พัสถาน โศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรม5พยางค์นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าซากปรักหักพัง5พยางค์ค่ะ คำว่าภูมิใจ ภูมิใจมี2พยางค์ค่ะมาเติมในช่องแรกนะคะ ขออภัยค่ะภูมิใจ คำว่าคณะกรรมการคณะกรรมการ มี5พยางค์ค่ะเดี๋ยวครูขยับนิดนึงไม่ได้อีกบรรทัดหนึ่งนะคะ คณะกรรมการ ต่อไปค่ะสูจิบัตรสูจิบัตรมี3พยางค์นะคะใส่ช่องนี้ สูจิ บัตร วัฒนธรรมวัฒนธรรม4พยางค์ค่ะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ ต่อไป เหตุการณ์เหตุการณ์มี2พยางค์นะคะใส่ ช่องแรกค่ะ สุดท้าย สามารถ อ่านว่าสามารถแต่เขียนว่าสามารถอย่าสับสนนะคะลูก สามารถค่ะสองพยางค์ เรียบร้อยค่ะ ครบทุกคำเลยค่ะ
หน้าที่ 6 นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เลือกนิทานอีสปที่นักเรียนสนใจนะคะ แล้วเขียน แผนภาพโครงเรื่องตามหัวข้อต่อไปนี้ค่ะ แผนภาพโครงเรื่องนะคะ ในที่นี้นักเรียนต้องคิดก่อนว่านักเรียนจะเอาเรื่องอะไรดีนะคะ ที่นักเรียนสนใจ โดยนักเรียนต้องเล่าให้ได้นะคะว่า ในนิทานเรื่องนั้นมีตัวละครอะไรสำคัญอะไรคือตัวประกอบแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆเป็นยังไงสถานที่ที่ไหน แล้วก็มีข้อคิดที่ได้จากเรื่องคืออะไรนะคะ นักเรียนต้องรู้จักนิทานหรือนักเรียนต้องไปศึกษานิทานมาก่อนนะคะ แต่ครูเอานิทานเรื่องนี้ละกันค่ะ ง่ายนะคะ ใครๆก็รู้จักแล้วก็ใครๆก็เคยได้ฟังมานะคะ นิทานเรื่องค่ะ กระต่ายกับเต่านะคะ ในแผนภาพโครงเรื่องของคุณครูเป็นไกด์ไลน์ตัวอย่างให้นะคะ เอาเรื่องกระต่ายกับเต่าค่ะ ตัวละครที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวละครกระต่ายกับเต่าใช่ไหมคะ เป็น ตัวนำเรื่องเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวละครประกอบนะคะ ตัวละครประกอบก็จะประกอบไปด้วยสุนัขจิ้งจอกและเพื่อนๆสัตว์ทั้งหลายนะคะ ที่เป็นกรรมการแล้วก็เป็นพยานในการตัดสินต่างๆนะคะ แล้วแต่เรื่องแล้วแต่นิทานบางเล่มที่นักเรียนอ่านนะคะ ตัวไหน ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ สถานที่ในเรื่องนะคะ เราแข่งขันกันใช่ไหมคะ กระต่ายกับเต่าอยู่ที่ไหนคะ อยู่ในป่านะคะ เวลาที่เราเริ่มแข่งขัน นิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าก็น่าจะเป็นเวลาประมาณกลางวันนะคะ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือเหตุการณ์แรกก็คือเหตุการณ์ที่ 1 ค่ะ การกระทำของตัวละครนะคะ จากที่เราอ่านแล้วนะคะ การกระทำของตัวละคร เริ่มแรกเลยก็คือมีอะไรคะ ในการแข่งขันนะคะ การเริ่มของตัวละครคือในการแข่งขัน วิ่งแข่งขันกันระหว่างกระต่ายกับเต่าค่ะ เนื่องจากกระต่ายวิ่งนำเต่าไปไกลมากในเบื้องต้นนะคะ และหันหลังกลับมา ไม่เห็นเต่าเป็นยังไงคะ กระต่ายเป็นคนวิ่งเร็วรวดเร็วมากใช่ไหมคะ วิ่งไปตั้งไกลแล้วหันหลังกลับมามอง อ้าว เต่าอยู่ไหนเนี่ย นะคะ ผลของการกระทำนั้นเป็นยังไง เมื่อมองแล้วไม่เห็นเต่า กระต่ายก็เลยตัดสินใจนอนรอ โอ้ย กว่าเต่าจะเดินมาได้ ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยม กระต่ายก็เลยบอกว่า เอ๊ะ นั้นนอนรอตรงนี้ก็แล้วกัน ใช่ไหมคะ ต่อไปคือเหตุการณ์ที่2ค่ะ เหตุการณ์ที่2นะคะ การกระทำของตัวละครเป็นยังไงคะ เมื่อกระต่ายหลับไปใช่ไหมคะ นอนรอตรงนี้ นอนไปนอนมาเป็นไงคะ กระต่ายเผลอหลับไปค่ะ แล้วก็หลับไปนานซะด้วยนะคะ พอคิดว่าเต่ายังไงก็คงจะมาไม่ถึง มองไปแล้วมองไปอีกเต่าก็ยังมาไม่ถึง กระต่ายก็เลยเผลอหลับไปนะคะ ผลของการกระทำค่ะ เต่าวิ่งแซงกระต่ายไปเสียแล้วนะคะ ผลสุดท้ายของเรื่องค่ะ เป็นยังไงคะ ผลสุดท้ายของเรื่องก็คือ เต่าเป็นผู้ชนะการแข่งขันวิ่ง ระหว่างกับ เขาเรียกว่าเต่าเป็นผู้ชนะการแข่งขันนะคะ ในการวิ่งกับกระต่าย มันเป็นไปได้ยังไงนะคะ ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ จากการที่เรามองแล้วเต่ายังไงก็ไม่มีทางชนะกระต่ายได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่ากระต่ายเป็นอะไรคะลูก วิ่งเร็วมากนะคะ ส่วนเต่าเดินช้าต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมกว่าจะไปถึง ข้อคิดที่เราได้จากเรื่องนี้นะคะ ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ก็เป็นความเพียรพยายามของเต่านะคะ พยายามไปให้ถึงเส้นชัยเรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนกับนักเรียนนะคะ ให้เราตั้งมั่นสู้ศึกษาความรู้นะคะ เราพยายามเก็บความรู้สะสมไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งเราก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะ แม้แต่คนที่ไม่เก่ง แม้แต่คนที่ไม่เก่งนะคะ นักเรียนตั้งใจพยายามศึกษาอ่านความรู้นะคะ สะสมความรู้วันนี้อ่านหนึ่งหน้าสองหน้าสามหน้า สะสมไปเรื่อยๆค่ะ วันหนึ่งนักเรียนก็จะประสบความสำเร็จได้เช่นกันแบบเต่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้านี้หน้าที่6ค่ะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ หรือนักเรียนอาจจะเอาเรื่องอื่นที่ไม่ตรงกับคุณครูก็ได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในหน้าถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ